เปิด สาม ผลงานของสาวริชชี่อรเณศหลังไร้ค่ายค่ะ ต้องบอกว่าพร้อมยินดีหวนร่วมงานกับคู่จิ้น ริชชี่อรเณศนักแสดงสาวชาวเหนือที่เข้าสู่วงการเป็นที่รู้จักกับผลงานอมตะเรื่องคู่กรรม เมื่อไม่นานมานี้ริชชี่ก็รับบทฝาแฝดฝาชายในละครเรื่องซ่อนเงารัก ได้กระแสตอบรับดีมากๆ แฟนละครในต่างชื่นชมในพัฒนาการของเธอ ปัจจุบันผันตัวเป็นนักแสดงอิสระทางทีมงานกำลังจะพาแฟนๆนั้นไปเช็คกับสามผลงานค่ะ หลังเดินสายเป็นอิสระ ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกว่าผลงานแต่ละชิ้นเองก็ปังมากๆค่ะ เริ่มจากผลงานชิ้นแรกนั่นคือขอเกิดใหม่ไกลๆเธอ เรื่องนี้เนี่ยเป็นละครใหม่แกะกล่องที่มีความน่าติดตามทั้งพระเอกและนางเอกนะคะ โดยมีคุณแอฟทักษอรต่อธนภพต่อภพธร โดยมี on air เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการประเดิมผลงานเรื่องแรกในฐานะที่เป็นนักแสดงอิสระของสาวริชชี่ก็ว่าได้ โดยเรื่องนี้ยอมรับว่าบทไอราดาเป็น character น่ารักสมวัย สองคือพระจันทร์แดง ถัดมาเนี่ยคือเรื่องนี้เองต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สาวริชชี่ประกบคู่กับโตโน่ภาคิน เรื่องนี้ต่างจากเรื่องที่ทางด้านริชชี่เองนะคะเป็นนางเอกของเรื่องเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เนื้อหาของเรื่องเนี่ยแหวกแนวจากที่ริชชี่เคยสวมบทเอาไว้ สาม นั่นก็คือเรื่องสิเนหาสาหลี ปิดท้ายละครเรื่องนี้นะคะ ฉายจบกันไปแล้ว เนื้อหาของดีไซเนอร์สาวชาวไทยที่ตั้งใจเป็นเนรมิตน้องสาวให้เป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในพิธีวิวาห์กับองค์รัชทายาทอินเดีย แต่ก็ไม่ได้เรียบง่ายแบบที่วาดไว้ค่ะ โดยเธอเองก็ดันถูกต้องตาต้องใจกับเชษฐาหนุ่มหล่อตั้งแต่แรกเห็น โดยเรื่องนี้นำแสดงโดยชอนจินดาโชติ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ ซึ่งสาวริชชี่ก็รับบทเป็นนินลปัดนั่นเอง เรื่องนี้มีกลิ่นอายของความเป็นผ้าเอาไว้ ริชชี่เปิดใจให้ฟังต่อหลังถามว่าละครแน่นขนาดนี้จะหลดใบประกาศเซ็นสัญญากับช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วใช่ไหม ก่อนเธอจะโต้ว่ายังคงเป็นนักแสดงอิสระ และต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสเธอนั่นเองละค่ะ แต่งานนี้หลายคนเองก็ต้องบอกว่ารอลุ้นเลยค่ะว่าอยากจะให้กลับมาร่วมงานกับก๊อตอิทธิพัฒน์โดยเธอเผยเองนะคะ ทิ้งท้ายหลังจากมีแฟนๆลุ้นให้กลับมาร่วมงานกับหนุ่มก๊อตว่าเธอเป็นนักแสดงอิสระหากมีโอกาสได้ร่วมงานกันอย่างแน่นอน เรียกได้ว่าสาวริชชี่เองก็ได้แสดงฝีไม้ลายมือไว้ดีมาก แม้ไม่ได้มีค่ายดันจากนี้ก็ต้องคอยติดตามกันนั่นเองล่ะค่ะ